สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ54ไว้กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะผมมีจะเรียกว่ารถคลาสสิกหรือว่าเป็นรถที่มีความนิยมในเมื่ออดีตกาลนะครับผมวันนี้ผมพาเจ้า Mercedes-Benz นะฮะ C220 W202 นะครับผมมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันและคันนี้นะครับบอกข้อมูลก่อนเลยนะขายตามสภาพนะฮะคันนี้เป็นรถรับเทิร์นมานะครับเราขายตามสภาพนะฮะสภาพที่คุณจะเห็นในคลิปนี้ก็คือสภาพที่ผมจะขายให้คุณลูกค้านะครับถ้าคุณรับได้ติดต่อเข้ามานะครับผมเพราะว่าราคาไม่สูงมากนักอยู่ที่ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้า Mercedes-Benz C220 W202 คันนี้นะฮะคันนี้เป็นรถปี 2001 นะครับรถปี 2001 นะเลขไมล์นะฮะณปัจจุบันนี้ที่อยู่ที่รถณตอนนี้นะครับ 70,000 กิโลนะฮะก็อันนี้ผมไม่รับประกันเลขไมล์นะเพราะว่าตรวจเช็คไม่ได้แล้วรถมันปีลึกมากนะฮะรถปี 2001 อ่ะเลขไมล์ณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ 70,000 กิโลนะครับผมและคันนี้นะครับรถเนี่ยเคยติดตั้งแก๊สและถอดออกไปแล้วนะฮะก็คือจะมีการติดแก๊สมาจากเจ้าของเก่านะฮะแล้วก็มีการถอดออกนะครับผมก่อนที่เราจะได้รับมาขายนะวันนี้นะฮะ ราคาอย่างที่แจ้งไป 180,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างเนาะด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังโครเมียมนะฮะที่ไม่ได้เงางามมากนะก็จะมีคราบสนิมอะไรเนาะที่ไฟนะครับก็จะเป็นไฟแบบย้อนสมัยเลยนะเป็นไฟโคมเขาเรียกว่าอะไร เป็นแก้วอ่ะนะเป็นโคมแก้วนะฮะเป็น multi-reflector นะครับผมด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะที่เป็นพลาสติกเนาะกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีตกแต่ง สีอ่อนๆสีเทาอ่อนๆนะครับแล้วก็มีแซมโครเมียมอยู่ที่ใต้ดวงไฟนะฮะสภาพค่อนข้างอกสวยนะเพราะว่าสีสันเนี่ยเขาเก็บมาให้แล้วนะฮะคือสภาพสีโดยรวมเนี่ยถ้ามองผิวเผินนะตอนนี้เนี่ยคือรถมันสวยนะรถมันมีเสน่ห์มากๆนะฮะท่านใดที่ชอบรถเก่าๆรถย้อนยุคคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะฮะคือคันนี้สภาพมันดูโอเคมากนะแล้วผมได้ไปลองขับมาแล้วนะฮะสภาพเครื่องยนต์นะฮะช่วงล่างนะฮะแล้วเครื่องยนต์และช่วงล่างเนี่ยคือสภาพยังสมบูรณ์อยู่นะช่วงล่างก็ยัง โอเคยังนุ่มนะฮะยังนุ่มอยู่เพราะว่าเหมือนกับมีการ maintenance มาแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์อัตราการเร่งต่างๆมันก็มาติดเท้าดีนะจะมีแค่ในรอบตอนออกตัวน่ะตอนออกตัวมันจะอืดๆหน่อยเพราะว่าเกียร์มันเป็นเกียร์4 speed อะเกียร์1มันจะอืดมากนะไม่รู้ทำไมนะมันเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้แหละแล้วลองไปถามดูในเว็บบอร์ดก็ได้นะฮะอ่ะด้านข้างนะครับสวมใส่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด15 นิ้วนะครับยางที่สวมใส่อยู่เป็น Maxxis นะครับปี 2017 นะฮะยางเนี่ยถามว่าสภาพดีไหมสภาพสวยนะคือร่องยางเนี่ยก็สภาพดีไม่มีแตกลายงานรอยลายงานต่างๆไม่มีเลยแล้วยางเนื้อยางยังนิ่มๆอยู่เลยอ่ะคือเนื้อยางยังดีนะฮะแล้วก็ร่องยางก็ยังหนาอยู่นะใช้งานได้อีกปีนึงนะปีครึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับยางยังสภาพใช้ได้นะแล้วก็คันนี้เป็นรุ่น Elegant นะฮะภายในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าตกแต่งลายไม้นะครับผมคือรถย้อนยุคเนี่ยรถปี 2001 มีเบาะปรับไฟฟ้านะแล้วก็กระจก 4 บานเป็นออโต้หมดเลยนะฮะที่ด้านข้างมือจับประตูตกแต่งโครเมียมนะครับแล้วก็ที่ประตูเนี่ยก็จะมีคิ้วนะฮะคิ้วกันกระแทกนะครับตามยุคสมัยนู้นนะฮะทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะครับเบนซ์ BM เนี่ยก็จะมีคิ้วขอบประตูเพื่อกันกระแทกเวลาเราเปิดไปเนี่ยเวลามันไปกระแทกคันด้านข้างหรือว่ากระแทกเสาอะตัวสีของรถเนี่ยมันจะไม่เป็นริ้วรอยนะมันจะเป็นแค่ตรงคิ้วมันสามารถที่จะถอดออกได้การซ่อมบำรุงมันก็จะถูกนะฮะอ่ะด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นโคมไฟท้ายสีแดงๆนะฮะตาแบบว่าสไตล์เบนซ์เลยนะเป็นสามเหลี่ยมนะฮะเป็นหลอดไส้ธรรมดาดูแลรักษาถูกนะดูแลรักษาถูกนะครับด้านท้ายก็จะมีโลโก้ C220 ติดมามี parking sensor ที่กันชนด้านล่างนะจากเจ้าของเก่าเขาติดมาให้นะครับแล้วก็ตรงบันไดตรงกันชนหลังเนี่ยมันก็จะมีการตกแต่งสีเทาๆแล้วก็แซมโครเมียมเข้าไปนะฮะเพื่อให้เข้าชุดกับด้านหน้าและด้านข้างครับด้านข้างเขาเดินนี่มาแล้วไงอะไรนะคิ้วโครเมียมมาใช่ไหมมันก็ต้องมาเข้าชุดกับด้านหลังนะครับเสาอากาศก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้เมื่อเราสตาร์ทรถมันก็จะเดๆขึ้นมานะฮะก็ทรงสไตล์ยุโรปโบราณนะฮะทีนี้สีสันเนี่ยถามว่าสวยไหมสีสวยนะครับสีสวยเก็บสีมาแล้วแต่สีมันหนา นะสีมันหนานะครับผมสภาพด้านนอกก็จะประมาณนี้นะฮะยางปี 17 Maxxis Max ก็จะมีริ้วรอยกันบ้างนะฮะตามอายุการใช้งานนะครับส่วนของกระจกอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องไปติดฟิล์มใหม่นะฟิล์มเสื่อมสภาพแล้วนะฟิล์มมันเสื่อมสภาพแล้วนะฮะคันนี้ย้ำกันอีกทีขายตามสภาพนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูทุกจุดนะผมต้องพาดูทุกจุดนะครับเพราะว่าคันนี้ขายตามสภาพจริงๆนะฮะ 180,000 บาทนะครับโอเคโดยรวมภายนอกประมาณนี้นะฮะก็ตามที่เห็นเลยนะครับมีตรงไหนบ้างก็ดูคลิปเอานะครับผมภายนอกประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็โครงสร้างกันต่อนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวถังกันบ้างนะฮะคันนี้ผมลืมแจ้งเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมมาพร้อมเกียร์ 4 สปีดนะแรงม้าเนี่ยสเปคผมจำไม่ค่อยได้แล้วมัน 150 แรงม้า HP หรือเปล่านะถ้าเป็น PS มันก็จะบวกขึ้นไปอีกหน่อยนึงอ่ะประมาณเกือบ 160 อ่ะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ชัวร์นะฮะโครงสร้างนะครับด้านหน้านะครับโครงสร้างด้านหน้าสวยนะสวยโครงสร้างสวยนะสติกเกอร์อะไรอะมกนะครับสติกเกอร์ บอกข้อมูลต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีการลอกออกนะทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวแต้มหมายเลขรหัสของตัวถังก็ยังอยู่นะฮะเนี่ย112อะไรเนี่ยนะมันก็ยังคมชัดอยู่นะครับผมคือโครงสร้างคันนี้นะด้านหน้าไม่มีการชนนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเคยเก็บสีมาแล้วนะเคยเก็บสีมานะฮะมันก็จะมีแบบละอองสีเกาะมันจะเป็นสีด้านๆหน่อยนะแต่ว่าโดยรวมนะโครงสร้างด้านหน้าเนี่ยสวยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้นะฮะก็คือขาค้ำฝากระโปรงเนี่ยมันไม่มีแรงแล้วเนี่ยเห็นไหม ขาค้ำฝากระโปรงมันไม่มีแรงแล้วนะอันนี้คุณต้องไปบำรุงรักษานะฮะนี่นะแต่ถ้าคุณจะเปิดจริงๆอ่ะมันสามารถเปิดได้อีกล็อกหนึ่งนะก็คือกดปุ่มด้านข้างเนี้ย เนี่ยกดปุ่มไอ้เนี่ยดันคันโยกมันออกมาเนี่ยเห็นไหมดันนะสองข้างนะครับผมแล้วก็ดันมันขึ้นไปมันจะตั้งฉากเป็น90องศานะฮะคุณก็สามารถที่จะซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ได้นะแต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องซ่อมบำรุงมันนะฮะ ตรงนี้นะครับแจ้งเป็นข้อมูลนะคือตัว ขาฝากระโปรงมันอ่อนแรงนะฮะมันอ่อนแรงมันล็อกไม่อยู่นะครับด้านข้างนะฮะมือจับประตูนะตรงนี้นะไอตัวที่มันเป็นอะไรอะฟิล์มไม่ใช่เป็นฟิล์มเดี๋ยวมันเป็นเหมือนพลาสติกสี่เหลี่ยมๆดำๆทึบๆอะที่แปะอยู่ตรงนี้มันเสื่อมนะฮะมันหลุดออกไปแล้วนะครับตรงนี้ไอตัวนี้ก็จะไม่มีนะไอดำๆอะตรงที่มือจับนะฮะแล้วก็ขอบยางต่างๆมันก็อายุตามอายุการใช้งานตอนนี้ขอบยางประตูมันกรอบมันแตกไปหมดแล้ว นะฮะเนี่ยตามนี้เลยนะผมก็ขายกันตรงๆอ่ะไม่รู้จะโกหกทำไมนะ มันก็อย่างเงี้ยตามอายุอ่ะมันรถปี2001อ่ะ ทีนี้ด้านข้างนะครับผมด้านข้างโครงสร้างเนี่ยไม่เคยมีพลิกคว่ำนะประวัติพลิกคว่ำไม่มีนะฮะเดี๋ยวขอดึงก่อนดึงยากเหลือเกินอึ๊บนี่นะครับโครงสร้างด้านข้างกระดูกงูโครงสร้างเดิมนะฮะซอกประตูเดิมสติกเกอร์ที่แปะมาจากศูนย์อะไรเงี้ย service อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะคือตอนป้ายแดงมันแปะมายังไงตอนนี้มันก็อยู่อย่างนั้นนะประตูกลอนประตูไม่เคยขันออกเลยนะครับคือสภาพไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะคันนี้นะด้านหน้าด้านข้าง นะครับผม ด้านข้างประมาณนี้นะฮะประตูด้านหน้านะประตูด้านท้าย อีกอย่างหนึ่งประตูคุณต้องออกแรงผลักมันแรงๆหน่อยนะถ้าคุณแบบปิดเหมือนรถปกติอ่ะมันไม่อยู่นะคุณต้องแบบออกแรงนิดนึงเนี่ยดันมันเข้าไปนะไม่งั้นจะเป็นอ้าๆกันนะ นี่นะคุณต้องออกแรงมันตึมนะครับอย่างเงี้ย คือถ้าปิดแบบธรรมดาเนี่ยบางทีมันไม่อยู่นะคุณต้องออกแรง เนี่ยมันจะตึมเข้าไปเลยนะครับมันก็ไม่ได้ยากนะแต่แค่ต้องออกแรงหน่อยนะครับผมพวกกลอนประตูมันยังแบบเทคโนโลยีมันยังเก่าอยู่นะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งประตูหลังนะฮะนี่นะเห็นป่ะเม็ดอาร์คนะครับยังเห็นได้ชัดเจนนะครับด้านหน้าด้านหลังมันตรงกันเด๊ะๆเลยมันไม่มีการซ่อมแซมตัวถังนะด้านข้างเนี่ยคือสวยอ่ะคือสวยโครงสร้างสวยคันนี้นะครับซื้อไปบำรุงรักษาเก็บสะสมก็ได้นะ ท่านใด มีตังนะอุดหนุนกันหน่อยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็กาบบันไดด้านข้างตรงนี้ไม่มีแล้วนะแตกไปแล้วนะฮะกาบบันไดที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันแตกไปแล้วแล้วก็ตรงเนี้ยพลาสติกมันกรอบมากแล้วนะ พลาสติกมันกรอบนะฮะคุณอย่าเหยียบแตกทันทีนะครับผม แจ้งเป็นข้อมูลนะฮะคือรุ่นนี้ ข้อด้อยของเขาเลยนะข้อด้อยของเขาตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลยคือพวกท่อยางพวกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพลาสติกผสมยางอะไรพวกนี้นะฮะของตัวรถคันนี้มันจะกรอบแตกง่ายมากนะฮะคุณลองไปอ่านในเว็บพันทิปดูก็ได้หรือว่าตามเว็บบอร์ดกลุ่มของรุ่นนี้ก็ได้นะฮะคือเขาประสบกันทุกคนนะฮะคุณไม่ต้องตกใจนะประสบกันทุกคนนะฮะไอ้พวกยางพวกอะไรอะขอบอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นยางอะพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยมันแตกง่ายมากนะครับผมแจ้งเป็นข้อมูลนะทีนี้หลุมอะไหล่นะครับอย่างที่บอกไปคันนี้เคยติดแก๊สมานะติดแก๊สมานะคุณจะเห็นรูเจาะมานะเห็นไหม นะคันนี้เคยติดแก๊สมาแล้วก็เจาะมานะครับผมก็ถอดออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับถอดออกไปแล้วนี่แจ้งกันตรงๆไปเลยนะท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะฮะเอาไปซ่อมบำรุงต่อก็ได้นะครับผมมันไม่ต้องซ่อมบำรุงเยอะคือเครื่องกับช่วงล่างมันดีอ่ะเกียร์ก็ยังเข้าได้นะคือขับสนุกอ่ะเป็นรถที่ขับสนุกนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือรอบต้นมันอืดไปหน่อยนะรอบต้นมันอืดไปหน่อยนะครับถึงไม่ต้องติดแก๊สมันก็ประหยัดน้ำมันนะเอาตรงๆนะคือไม่ต้องเอาไปติดแก๊สหรอก ไม่ติดแก๊สก็ประหยัดนะครับคือตัวรถเนี่ยมันกินน้ำมันอยู่ประมาณ10 11 12 กิโลเมตรต่อลิตรอะย้อนยุคไปนะเครื่อง 2002อ่ะมันก็ไม่ได้กินน้ำมันมากนะถือว่ามันก็โอเคอ่ะมันก็โอเคไม่ต้องไปติดแก๊สนะคือติดแก๊สจะเสียดายรถนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของโครงสร้างนะก็แจ้งกันตรงๆไปเลยนะครับผมตรงไหนมีตำหนิก็แจ้งกันไปตรงๆนะฮะต่อไปเรามาดูภายในนะครับผมภายในสวยนะคันนี้ภายในสวยเจ้าของเก่าเขาทำมาบิ้วมาดีอ่ะนะอันนี้คือผมแค่เอามาดูดฝุ่นเฉยๆนะไม่ได้ไปแตะต้องอะไรมันเลยนะคือจะขายตามสภาพอยู่แล้วไงเจ้าของเก่าเขาจัดการมาให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปชมนะครับ เรามาดูด้านท้ายก่อนนะฮะที่เบาะแถวที่2นะครับผมตัวเบาะเนี่ยคุณดูสภาพเบาะนะรถปี 2001 นะรถปี 2001 นะครับรถมันกี่ปี 19 ปีนะฮะสภาพเบาะเนี่ยเจ้าของเก่าบิ้วมาสวยมากๆนะครับเป็นเบาะหนัง PVC ไม่ใช่หนังแท้หรอกเป็นหนังสังเคราะห์นะฮะแต่ว่าเกรดของหนังสังเคราะห์เนี่ยมันก็มีหลายเกรดใช่ไหมอันนี้คือเกรดค่อนข้างสูงนะคือตัวเบาะเนี่ยมันเรียบร้อยมันสวยงามนะและการตัดเย็บงานตัดเย็บต่างๆคือดูโอเคมากๆนะครับผมคือซื้อไปมีเพื่อนขึ้นมานั่งไม่อายเพื่อนนะบอกเลยไม่อายเพื่อนนะฮะคือตัวเบาะสภาพสวยนะสภาพสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนให้ตรงกลางด้วยนะฮะ มีที่พักแขนให้ตรงนี้นะครับผมคุณสามารถนั่งโดยสารโดยที่ไม่ต้องปวดแขนไม่ต้องหาอะไรมาค้ำแขนคุณนะมีที่พักแขนให้นะครับและด้านท้ายนะฮะมีกล่องพยาบาลนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่มีแล้วนะฮะไอ้พวกอุปกรณ์พวกผ้าพันแผลผ้าก๊อซ ไอโอดีนอะไรพวกนี้ทิงเจออะไรพวกนี้มันไม่มีแล้วนะฮะคุณก็ต้องไปหาซื้อมาใส่นะครับด้านหลังก็ยังมีลำโพงคู่มาให้นะระบบเสียงจะเป็นแบบ surround นะก็จะมีลำโพงด้านหลังมาให้ด้วยนะครับและที่ประตูนะครับดูลายไม้นะฮะคือลายไม้โคตรสวยนะครับลายไม้สวยนะคือรถปกติแล้วเนี่ยผมที่เจอนะรถปี 1998 199 2000 2001 อ่ะลายไม้มันแตกยับไปหมดแล้วนะฮะแต่อีกคันนี้เนี่ยลายไม้ยังสภาพดีอยู่นะมือจับประตูด้านในก็ยังสภาพสวยนะมีการหุ้มหนังซ่อมแซมมาให้แล้วนะมีบุนุ่มหุ้มหนังตัดเย็บมาอย่างสวยงามนะครับในส่วนของที่พักแขนส่วนของกระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมขึ้นลงออโต้นะฮะทำเป็นเล่นนะครับขึ้นลงออโต้นะเว้ยเนี่ยกระจกไฟฟ้าขึ้นลงออโต้นะทั้ง4บานนะทั้ง4บานเลยนะครับคือดีงามมากบอกเลยว่าดีงามมากๆนะฮะทีนี้ด้านล่างก็จะมีบุผ้ามาบ้างนะครับเป็นชิ้นส่วนเป็นวัสดุที่แตกต่างก็จะเป็นผ้าอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยเป็นผ้าเป็นลำโพงนะฮะด้านบนหลังคานะครับบุมาด้วยหนัง PVC นะครับเป็นหนังสังเคราะห์ไม่ใช่พวกกำมะหยี่ไม่ใช่พวกผ้านะคืออันนี้ดูแลรักษาง่ายนะผมชอบนะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นฟองน้ำนะครับเป็นตัวซับเสียงนะครับและเสียงน้ำฝนน่ะเวลาฝนตกเสียงหลังคาก็จะไม่ค่อยได้ยินนะฮะเพราะว่าเขาบุฟองน้ำมาด้านในนะครับคือซับเสียงได้ดีนะครับแล้วก็มีมือจับนะฮะตรงนี้นะครับมีที่แขวนเสื้อสูทมีที่แขวนเสื้อสูทให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตรงนี้ถือว่าออปชั่นให้มาค่อนข้างดีนะรถปี 2001 เนี่ยเบนซ์เนี่ยมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับคู่หน้าแล้วสภาพมันยังดีอยู่ด้วยนะมันไม่มีขาดด้านข้างนะฮะด้านข้างเนี่ยมันไม่ขาดทั้งคู่เลยนะคือสภาพสวยคุณยังใช้งานได้อะยังใช้งานได้นะอันนี้คือในส่วนของเบาะหลังนะประตูทั้ง2บานของด้านหลังเนี่ยสภาพนี้เลยอย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะฮะสภาพสวยมากลายมงลายไม้ไม่มีแตกนะครับมือจับประตูสวยๆหนังที่พักแขนยังสภาพดีๆอยู่เลยอ่ะนะนี่คือในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อนะฮะทีนี้มาดูด้านหน้านะครับผมด้านหน้าแผงประตูนะฮะเริ่มที่แผงประตูเลยนะครับดูลายไม้นะฮะสวยนะครับไม่มีแตกลายงานะฮะลายไม้สวยมากนะครับแล้วก็เบาะนะครับเบาะคู่หน้านะฮะปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้านะเว้ยทำเป็นเล่นนะฮะพนักพิงไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้านะฮะแล้วก็ยังสามารถปรับหัวหมอนไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะนี่มีหัวหมอนไฟฟ้ามาให้นะครับผมแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับดันหลังหรือว่าปรับสูงต่ำอะไรได้นะสูงต่ำได้เว้ยสูงต่ำได้ <laughs> ปรับสูงต่ำได้เท่ากับว่าเบาะไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยปรับได้8ทิศทางนะฮะปรับได้8ทิศทางนะครับเบาะไฟฟ้านะฮะไม่มีที่ดันหลังอย่างเดียวนะตรงนี้แอบเสียดายนิดนึงนะฮะโอเคแผงประตูผ่านไปนะครับที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยเนี่ย เขาหุ้มหนังสังเคราะห์มาหนังสังเคราะห์เนี่ยเมื่อเราใช้ไปนานๆนะฮะมันจะเกิดการแตกลายงาเหมือนยางอ่ะเหมือนพลาสติกอ่ะนะมันจะแตกลายงานะมันจะแบบสภาพมันไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่นะก็จะประมาณนี้นะฮะที่คุณเห็นเนี่ยพวงมาลัยเห็นป่ะมันแตกลายงานะครับเป็นหนัง PVC ตัดเย็บมาเนี่ยจะมีด้ายเดินตะเข็บมารอบๆพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็ตามนั้นนะฮะเราบอกไปแล้วว่าเราขายตามสภาพผมจะชี้จุดที่คุณต้องดูแลหรือว่าไม่ต้องดูแลก็ได้นะฮะแล้วแต่ถ้าคุณรับได้นะฮะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้ากุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะกุญแจรีโมทของ Mercedes-Benz C220 W202 เนี่ยเวลาคุณกดนะคุณไม่ได้มาจอดที่ประตูนะคุณต้องไปอยู่หน้ารถแล้วก็เอากุญแจชี้เข้ามาที่รถเซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงนี้เซ็นเซอร์อยู่ที่กระจกมองหลังนะ เวลาคุณกดเนี่ยกดล็อกนะไฟแดงจะติดนะครับแต่ถ้าคุณกดปลดล็อกไฟเขียวจะติดนะครับวิธีสังเกตง่ายๆว่ามันทำงานไม่ทำงานนะคือมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเวลาคุณปิดประตูตึ้มคุณต้องเดินไปข้างหน้าแล้วก็เอารีโมทจี้นะฮะจี้ที่กระจกเนี่ยแล้วกดไม่งั้นมันไม่ทำงานนะจริงๆเซ็นเซอร์มันก็บ้าเนาะอยู่ตรงนี้กดไม่ได้นะเรายืนตรงนี้เรากดรีโมทมันไม่ทำงานนะต้องอ้อมไปด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมประสบพบเจอมานะในหลายๆคันนะโอเคพวงมาลัยไปแล้วถุงลมไปแล้วนะกระจกไปแล้วนะครับทีนี้แผงข้างคนขับนะฮะมีฟังก์ชันอะไรใช้นะครับก็มีปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับปรับไฟหน้าสูงต่ำเปิดไฟหรี่ไฟสูงนะครับไฟต่ำแรงต่างเปิดได้จากตรงนี้นะฮะสามารถเปิดไฟ park นะฮะซ้ายขวานะครับมันจะติดอยู่ด้านเดียวนะเวลาคุณจะจอดข้างทางนะคุณก็เปิดได้นะมีไฟ park ให้ที่ดึงเบรกมือนะครับปลดล็อกเบรกมือ เบรกมืออยู่ที่เท้าด้านซ้ายนะครับมีที่ปลดล็อกให้อยู่ตรงด้านขวาคนขับเนาะในส่วนของด้านนี้อันนี้คือตำหนินะข้างๆเบาะเนี่ยมันจะมีกาบพลาสติกใช่ไหมไอ้กาบพลาสติกตรงนี้มันไม่อยู่แล้วเห็นป่ะมันไม่อยู่แล้วนะตรงนี้คุณต้องไปหาอะไรมาค้ำยันมันนะหรือว่าติดกาวแม่งติดตายไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดที่ต้องดูแลนะตรงกลางนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องแอร์นะช่องแอร์เนี่ยสังเกตไหมว่าสภาพสวยนะปกติแล้วเนี่ยไอช่องแอร์แบบนี้นะมันจะชอบหักไอ้ด้านในเนี่ยมันจะชอบหักมันจะปรับไม่ได้นะฮะไอ้บานพับต่างๆมันจะชอบหลุดนะครับอันนี้สภาพสวยมากนะฮะทั้ง4ช่องนะตรงด้านหน้าเนี่ยมันจะมีด้านคนขับด้านคนนั่งข้างแล้วก็ตรงกลางอีก2ช่องนะฮะคือสภาพทั้ง4ช่องเนี่ยสภาพสวยนะฮะสภาพยังดีอยู่เลยนะสภาพยังดีอยู่นะครับคุณสามารถปิดลมแอร์หรือว่าเปิดลมแอร์ก็ได้นะครับจากไอ้มือหมุนตรงนี้นะฮะตรงนี้นะโอเคมีปุ่มพับหัวหมอนด้านหลังหัวหมอนด้านหลังพับเก็บไฟฟ้านะเอาไว้ทำไมอ่ะเวลาเราเดินทางเนี่ยนั่งกัน2คนใช่ไหมหัวหมอนมันบังทัศนวิสัยเวลาเรามองรถด้านหลังเนี่ยก็พับได้กดไปมันจะพับเก็บให้นะฮะปุ่ม central lock ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้แต่ไม่ได้แบบ Dual Zone เหมือนรถปัจจุบันนี้นะเป็น Single Zone นะปรับฮีตเตอร์ได้ปรับเย็นได้นะครับปรับทิศทางลมต่างๆได้นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่คุณต้องรู้นะฮะจะซื้อรุ่นนี้เลยระบบฮีตเตอร์เนี่ยมันชอบมีปัญหานะครับมันทำให้แอร์ไม่เย็นเท่าที่ควรนะฮะวิธีแก้ก็คือไปที่อู่นะครับให้เขาตัดฮีเตอร์ออกแค่นี้แอร์ของรถคันนี้ก็จะเย็นฉ่ำเลยนะครับจริงๆตอนนี้มันก็เย็นอยู่นะฮะตอนนี้แอร์มันก็เย็นนะมันไม่ใช่ไม่เย็นแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากกังวลว่าอนาคตเนี่ยขับไปเฮ้ยอยู่ๆแอร์ไม่เย็นขึ้นมาทำยังไงนะครับคุณไปตัดตัวฮีตเตอร์ออกนะฮะทีนี้รถของคุณเนี่ยแอร์ก็จะเย็นฉ่ำเลยนะฮะเย็นแบบเย็นกว่าปกติอีกนะอันนี้คือข้อมูลนะฮะที่ต้องรู้นะถ้าจะซื้อคันนี้นะครับถัดลงมาจากช่องแอร์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของวิทยุเป็น Pioneer นะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมานะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 เชื่อมต่อ USB ได้เชื่อมต่อ AUX ได้นะครับผมก็อาจจะมันจะดูทันสมัยหน่อยเนาะตัวฟอนต์ตรงนี้นะฮะมันก็ไม่ค่อยเข้ากับตัวรถเท่าไหร่ใช่ไหมไม่เป็นไรนะครับคือฟอนต์เนี่ยมันดูทันสมัยมัน USB ก็ได้จะเป็น AUX ก็ได้เปิด YouTube ฟังผ่านสาย AUX ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเปิด FM AM อะไรฟังก็ได้เป็น CD ก็ได้นะครับผมต่อลงมาเป็นช่องใส่ของ แล้วก็ตรงนี้นี่นะดูสปริงเขาดิสปริงแม่งโคตรแน่นอ่ะเนี่ยนะกดปึ๊บคือสภาพมันดีอ่ะสภาพมันดีนะไม่ได้อวยไม่ได้อยากขายมากขนาดนั้นนะคือก็พูดตามเนื้อผ้านะฮะคือสภาพตรงนี้คือถ้าเป็นรถ BM ปัจจุบันนี้นะหรือว่าเบนซ์ปัจจุบันนี้บางคันนะไอพวกช่องอะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบบสปริงดันออกมาเนี่ยชอบพังกดแล้วไม่ค่อยออกนะฮะกดแล้วไม่ค่อยออกต้องเอามือแงะๆไอ้คือคันนี้แม่งยังดีอยู่เลยอะดูดิว่ากดปึ๊บเดียวมันเด้งออกมาเลยนะฮะเป็นช่องใส่พวกเหรียญหรือว่าที่เขี่ยบุหรี่นั่นแหละนะฮะก็ยังมีที่จุดบุหรี่ให้นะอันหนึ่งตรงนี้คุณสามารถเอามาแปลงเป็นหัวชาร์จอะไรได้ไว้ชาร์จโทรศัพท์นะฮะไม่ใช้ก็พับเก็บเข้าไปนะครับมันจะดูเรียบร้อยส่วนคันเกียร์เนี่ยก็จะเป็นหนังหุ้มมาเป็นหนัง PVC นะหนัง PVC หุ้มมานะครับหัวเกียร์มันก็จะมีรอยถลอกหน่อยเนาะแล้วตรงกลางเนี่ยโลโก้ Benz Elegant เนี่ยสภาพยังดีนะสภาพยังสวยอยู่นะฮะหัวเกียร์ตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์4 speed มี sport mode ให้นะฮะคุณสามารถเลื่อนลงมาที่ sport mode ได้นะครับอัตราการเร่งต่างๆก็จะตอบสนองได้ดีขึ้นนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าไม่ต้องใช้ก็ปรับไปที่ตัว E นะฮะมันก็จะขับแบบปกตินะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอย่างที่แจ้งไปนะขึ้นลงออโต้กดครั้งเดียวนะฮะกระจกก็จะลงออโต้ให้เลยเห็นไหม คือกดแค่ครั้งเดียวแต่ขึ้นไม่ออโต้เหรอลงออโต้แต่ขึ้นไม่ออโต้นะอันนี้คือพูดตรงๆนะเนี่ยเห็นปะ ลงเนี่ยกดครั้งเดียวลงออโต้นะฮะแต่ถ้าขึ้นต้องกดค้างนะฮะ ไม่มีออโต้ให้นะ ทั้ง4บานไหมทั้ง4บานทั้ง4บานนะฮะลงออโต้แต่ขึ้นไม่ออโต้นะครับผมแจ้งข้อมูลนะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแต่พับเก็บรู้สึกว่าจะพับเก็บไม่ได้มั้งเวลาพับมามันจะมีสปริงคอยยึดดันออกมาตลอดเลยนะฮะถ้ารู้ข้อมูลก็คอมเมนต์ด้านล่างแจ้งเป็นข้อมูลเสริมได้นะฮะกระจกเป็นพับไม่ใช่พับปรับองศาแบบไฟฟ้านะครับผมจากสวิตช์ตรงนี้นะในส่วนของลายไม้ตรงกลางนะฮะสภาพก็ยังดีนะสภาพยังดีอยู่นะเนี่ยสภาพยังสวยอยู่นะครับมีแค่ตรงเนี้ยตรงแถวแถวสวิตช์กระจกเนี่ยมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆเนาะตรงนี้นะมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะมีที่วางแก้วน้ำให้1ตำแหน่งนะครับผมปิดด้วยลายไม้นะฮะนี่ลายไม้ปิดเข้ามาสวยงามไฮโซมากนะครับที่พักแขนหุ้มหนัง PVC เหมือนกันนะครับไม่ใช่หนังแท้นะฮะหนัง PVC นะครับผมหุ้มมาด้านในก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะการล็อกของเขาก็จะเป็นแม่เหล็กล็อกนะฮะเป็นแม่เหล็กนะเวลาปิดลงไปเนี่ยก็จะปึ๊ก นะครับดูไฮโซนะแล้วก็เก๊ะใส่ของไม่ได้ช่องใหญ่โตอะไรมากนะฮะอันนี้คือที่บังแดดกระจกที่บังแดดตรงนี้มันหลุดเก๊ะใส่ของด้านในจะบุกำมะหยี่มานะครับแล้วก็ใส่อะไรไม่ได้เยอะหรอกเนาะแล้วก็มีไฟด้านข้างที่ไม่สามารถเปิดได้นะฮะเนี่ยไฟมันเจ๊งนะครับไฟมันเจ๊งไปแล้วเปิดไม่ได้นะก็ใส่ของได้นะครับผมตรงนี้ที่บังแดดด้านบนเปิดออกมาใช่ไหมครับมีกระจกส่องต่างหน้ามีกระจกส่องต่างหน้าให้นะ แต่ไฟไม่ติดนะไฟมันไม่ติดเนี่ยปึ้งเห็นป่ะไฟมันไม่ติดนะครับผมแล้วก็สภาพเนี่ยมันก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้วเนี่ย สภาพมันก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่นะไอ้ด้านนี้หลุดแล้วด้านนี้หลุดไปแล้วนะฮะเนี่ยก็คืออันนี้แหละแต่ว่ามันไม่มีไฟนะครับไฟไม่มีแล้ว ผมก็นี่แหละตรงๆนะขายกันตรงๆด้านบนนี่ตรงนี้ต้องไปหากาวมาติดนะฮะเดี๋ยวหากาวมาติดให้ก็ได้ตรงนี้มันหลุดนะฮะเป็นไฟส่องแผนที่เป็นไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็มีไฟส่องแผนที่ให้เนาะมันจะติดทั้งคันนะด้านหลังก็ติดนะแล้วก็ไม่มีพวกช่องใส่แว่นตรงแว่นตาอะไรนะไม่มีมาให้นะครับกระจกมองหลังมองอย่างนี้เนี่ยเหมือนเฮ้ยตัดแสงออโต้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือต้องบิดปรับองศานะฮะตัดแสง บิดเนี่ยปุ๊บมันก็จะตัดแสงนะฮะแสงที่สะท้อนมามันก็จะลงล่างนะฮะใช้วิธีบิดเอานะครับไม่ใช่เป็นก้านดันอย่างนี้นะโอเคนะครับผมสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะฮะคุณก็ได้เห็นทั้งคันไปแล้วนะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเหลืออย่างเดียวคือคุณมาลองขับดูนะฮะผมจะอธิบายว่าขับดีอย่างนั้นอย่างนี้คุณอย่ามาเชื่อคนขายเยอะนะครับคุณมาขับเองดีกว่านะแล้วคุณจะลองตัดสินใจได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz C220 W202 คันนี้นะครับผมปี 2001 เลขไมล์ 70,000 กิโลไม่รับประกันเลขไมล์นะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับตามที่แจ้งไปในคลิปนะฮะคุณต้องดูให้จบคลิปนะครับ ก็ตามที่แจ้งไปเลยนะครับโดยรวมถามว่าโอเคไหมกับคันนี้สภาพโดยรวมเนี่ยโอเคนะฮะผมได้ไปลองขับมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์จะเป็นเกียร์เป็นช่วงล่างสภาพยังอยู่ในความสมบูรณ์นะฮะในแบบของเขานะครับในตามปีของเขาคือขับได้นะครับอัตราการเร่งก็ตอบสนองเท้าได้ดีนะฮะแต่ว่าจะมีแค่ตอนเกียร์หนึ่งเท่านั้นที่มันอืดๆหน่อยนะฮะช่วงล่างก็นุ่มนุ่มนวลดีนะครับคันนี้เนี่ยถ้าสนใจซื้อไปเก็บซื้อไปใช้งานมันก็ได้นะครับผมราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับผมสนใจก็โทรมาที่ 090-101-1019 นะหรือจะแวะมาทดลองขับกันก่อนก็ได้นะที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะครับสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้1คันนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe สั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ